สปอยละครเรื่องเลือดกากี ตอนที่ 8 ถึงตอน 11 หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่มนัสได้วางยาเพื่อขืนใจตลับจนสำเร็จ มนัสก็ได้ไปหาตลับเพื่อขืนใจอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ตลับกลับไม่หนีเหมือนครั้งก่อน และได้พูดกับมนัสว่า ครั้งนี้ทำเบาๆกับบ่าวหน่อยนะเจ้าคะ จากนั้นก็ทำเอามนัสคิดถึงแต่ตลับ ถึงขั้นเห็นหน้าเมียอย่างทานทิพย์เป็นหน้าตลับ ต่อมาตลับได้แต่ไปแอบมองเรือนของมาโนดและรู้สึกน้อยใจในโชคชะตา ว่าตัวเองคงมีวาสนาเท่านี้ เพราะตัวเธอได้ตกเป็นเมียของมนัสแล้ว และเธอก็ร้องไห้เสียใจอย่างหนัก ส่วนมาโนที่ช่วงนี้เห็นมนัสและทานทิพย์มีปากเสียงกันบ่อย เลยเข้าไปถามพี่ชายว่ามีปัญหาอะไรกัน หรือเปล่า ถ้ามีอะไรปรึกษาเขาได้นะ แต่จากความหวังดีของน้องชายกลับทำให้มนัสโมโห คิดว่ามาโนดหึงหวงทานทิพย์เพราะก่อนหน้านี้ทานทิพย์คือคู่มั่นมาโนดแต่เธอกลับได้มาแต่งงานกับมนัสจนเกิดการทะเลาะวิวาทกันในที่สุด หลายวันต่อมามนัสได้เข้าไปหาตลับในห้องทำให้มนัสโดนงูที่ทานทิพย์ตั้งใจให้บ่าวเอามาปล่อย เพื่อหวังให้ตลับโดนกัด แต่มนัสกลายเป็นคนโดนกัดแทนทำให้ทานทิพย์ไม่พอใจเป็นอย่างมาก ที่แผนการของเธอไม่เป็นไปตามที่วางไว้ ตลับสงสัยว่าใครเอางูมาปล่อยในห้องของเธอ เธอเลยออกไปตามหาจนรู้ว่าใครเป็นคนทำ และได้เอาคืนด้วยการเอาปลาไหลไปใส่ที่ห้องของทานทิพย์ซึ่งตลับก็ประกาศตัวให้ทานทิพย์รู้ไปเลยว่าเธอคือคนทำ เรียกได้ว่านี่คือการเปิดศึกกันอย่างเป็นทางการ ต่อมาบุญเรือนเริ่มระแวงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างมาโนดกับตลับ อีกทั้งทานทิพย์ยังวางแผนให้คนมาตีหัวตลับจนสลบแล้วพาไปไว้ในเรือน แล้วก็ให้คนไปบอกมาโนดว่าตลับเป็นลมในเรือนตัวเอง ทานทิพย์จัดฉากให้บุญเรือนเข้าใจผิดว่ามาโนดและตลับมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งต่อกัน และทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนการที่เธอวางเอาไว้ บุญเรือนช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ววิ่งหนีออกไป ทำให้มาโนต้องรีบตามไปอธิบายว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด และขอให้บุญเรือนเชื่อใจเธอ เรื่องราวความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้ง5คนเริ่มวุ่นวายขึ้นไปเรื่อยๆ และจะเป็นอย่างไรต่อไป ห้ามพลาดชมเลือดกากี ออกอากาศทุกวันจันทร์ ถึงพฤหัสบดี เวลา 6 โมงเย็น และเวลา 4 ทุ่ม 15 นาที ทางช่อง8 กดเลข 27 ดูย้อนหลังที่แรกได้ที่ TrueID